แดนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูว่า โครงการทดลองปลูกแครอทในกระถางของนักเรียนอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะ ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนะคะ ว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยเราทำตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันนี้ วันนี้ก็วันที่ แปด แล้ว จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าโครงงานปลูกแครอทของเด็กๆนั้นจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ คุณครูวันจะพาเด็กๆมาดูต้นแครอทค่ะ one two three อ้าว นี่คือต้นแครอทค่ะ ในวันจันทร์นี้จะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่บังเอิญว่าเด็กๆจะไม่มีโอกาสได้มาถอน ครูก็เลยแก้ปัญหาโดยที่จะยกลงไปข้างล่าง ให้เด็กๆได้ถอน แล้วก็เอาแบบฝึกหัด on hand แล้วก็รับนมกลับบ้านด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยจะมาทดลองดูว่าเนี่ยเจ้าต้นแครอทที่ปลูกเนี่ย หัวมันจะมีหรือเปล่า โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น ลองดูนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะมีหัวไหม ทดลองถอนหนึ่งต้นขออนุญาตนะคะเด็กๆ โอ้ อันนี้แบบบางใบก็เหี่ยวเฉาไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าถอนขึ้นได้เลยนะนี่นะ พร้อม นับพร้อมกัน one two อุ้ย ดึงไม่ขึ้น เด็กๆต้องใช้แรงเยอะมากนะเนี่ย ขึ้นไหม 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 โอ้หัวใหญ่มากเลย <laughs> โอ้ แล้วที่ยกไปให้เด็กๆนี่หัวมันจะใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ย สงสารจังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ แครอทของเรา โอ้ย ครูวันต้องแบบศึกษาปลูกต่อไป หัวกระจิ้วเดียว โอ้ย จะเป็นหัวหรือเปล่าเนี่ยยกลงไปให้เด็กๆเนี่ย โอเคค่ะ นี่คือแครอทของเด็กๆ ควรต้องลดแล้วก็ใส่ฮอร์โมนเยอะๆ โอเคค่ะ จบการนำเสนอค่ะ นี่ค่ะหัวแครอทของเรา บ๊ายบาย